สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็ผมคุณอับดุลลาฮิมกันในช่องบัง สามสาม Gamer นะครับก็วันนี้ผมจะมาทำตามคำขอของท่านผู้ชมนะที่มีท่านผู้ชมคนหนึ่งอ่ะขอผมมานะครับว่า แบบเราสามารถนะเปลี่ยนหัว zombie อ่ะให้กลายเป็นหัว skin ตามที่เราต้องการแบบเป็น skin เราเป็น skin อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมนะครับคำตอบคือได้นะครับคือใน Minecraft เนี่ยมันก็จะมีหัว zombie มีหัวม็อบอะไรอยู่บ้างใช่ไหม แต่เราอยากจะให้หัวเนี่ยกลายเป็นหัวเราได้ไหม คำตอบคือได้ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะยากหน่อยนะเพราะว่ามันจะใช้หลายอย่างนะมันก็ซึ่งผมจะสรุปง่ายๆว่าใช้อะไรบ้างนะครับหนึ่งต้องใช้แอปแตกไฟล์นะครับคือแอป es file explorer อันนี้นะปะเนี่ยแอปเนี้ย เนี่ยเออเนี่ยแอปเนี้ย นี่นะเออซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งโหลดแอป es file explorer นี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะเขียนลิ้งโหลด es file explorer นะครับก็ไปกดโหลดกันมานะครับอย่างที่สองก็คือ ลิงก์ addon นะครับผมจะทิ้งลิงก์ addon addon มี addon นี้มีชื่อว่า addon อ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเขียนว่า addon เปลี่ยนหัว zombie แล้วกันนะครับก็คือแบบ เออนั่นแหละผมจะเขียนว่าลิ้งโหลด addon เปลี่ยนหัว zombie นะก็กดเข้าไปแล้วก็โหลด addon มานะครับซึ่ง เวลากดเข้าไปใน addon ไอ้กดไปตรงลิงก์มันก็จะขึ้นไปตรงหน้านี้นะฮะ นี่นะพอเรากดเข้าไปที่ลิงก์ อ่าโหลด addon เปลี่ยนหัว zombie ปุ๊บนะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับคือผมจะมีลิงก์สองอันนะคือลิงก์ลิงก์โหลด es file explorer กับลิงก์อ่า addon นะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ถูกนะก็ โหลดโหลด es file explorer ก่อนก็ได้หรือโหลด addon ก่อนก็ได้นะครับซึ่งผมโหลด es file explorer ไว้แล้วก็ โหลด addon ต่อเลยนะฮะอ่ะโอเคก็กดโหลดไปตรงนี้ ปุ๊บ มันก็จะโหลด addon นะฮะ ปุ๊บอ่ามันก็จะเขียนว่าดาวน์โหลดอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวกดกากบาทตรงอะไรที่ขึ้นเตือนออกก่อนนะฮะปุ๊บ อ่ะเสร็จพอดีนะฮะนี่เสร็จแล้ว ก็กดเปิดไปเลยนะฮะกดเปิดปุ๊บ สำหรับใครที่เปิดครั้งแรกนะเวลากดเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะถามนะว่าเราจะเปิดด้วยแอปอะไรนะก็ให้คุณเลือก Minecraft ไปนะ โอเค คือผมเคยโหลด add-on หลายรอบแล้วนะเวลาเราโหลดเนี่ยมันก็จะไม่ถามแล้วเพราะมันรู้แล้วว่าเราจะเลือก Minecraft นะมันก็จะไม่ต้องถามกดปุ๊บก็จะเข้า Minecraft เลย นะครับถ้าเกิดเข้าใจง่ายคือตอนที่คุณกดเปิดครับมันจะมีไอคอนขึ้นมาให้เราเลือกเราก็เลือกไปที่รูปไอคอน Minecraft มันก็จะเด้งเข้าใน Minecraft แบบผมนะครับ โอเคก็รอให้มันเข้าก่อนฮะ โอเคนะตอนนี้มันก็ใกล้เข้าแล้วนะผมก็อยากจะเห็นตอนเข้านะจะได้รู้ว่าเออเวลาเข้าไปหน้าตา add-on อะไรมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไม่เห็น เอาละ เฮ้ย ช้าจัง เครื่องผมก็จะประมาณนี้นะจะช้าๆหน่อยแต่ก็ช่างมันนะครับ อ่าตรงนี้มันก็จะมีคำขึ้นมาตรงแถบตรงนี้เป็นสีดำขึ้นมา รอหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ มันจะขึ้นมาอีกรูปหนึ่งอ่าถ้ามันขึ้นแบบนี้แล้วก็มีรูปหน้าปก add-on ตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นอันใช้ได้ add-on เข้ามาแล้วนะครับก็ โอเคอันต่อไปที่คุณจะต้องเตรียมนะคุณคุณเตรียมอ่า add-on แล้วนะครับแอป es file explorer แล้วนะครับอีกอย่างที่คุณต้องเตรียมคือ skin นั่นเองนะคุณต้องมี skin ก่อนนะครับคืออย่างผมเนี่ยผมก็จะมี skin หลายตัวนะมีทั้ง skin เอตี้สองสาม มี skin แฮกเกอร์มีหลาย skin เลยนะครับนี่ก็แล้วแต่เราเราจะใช้ skin อะไรก็แล้วแต่ skin เอตี้สี่ศูนย์สี่ก็มีนะฮะ ก็ให้เลือก skin ไว้ก่อนนะแล้วก็กดอ่า คือ skin เนี่ยมันสามารถโหลดได้นะโหลดจาก Play Store ก็ได้โหลดจากอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ก็ผมก็โหลดมาแล้วนะ skin แล้วก็ถ้าใครโหลด skin เป็นภาพมาแล้วเป็นภาพ skin มาใช่ไหมให้คุณไปดูคลิปที่ผมสอนอ่าทำให้ใส่ skin แล้วเพื่อนคนอื่นเห็นอะผมชื่อคลิปว่าอะไรวะผมขอนึกก่อนมาหนึ่ง ชื่อคลิปน่าชื่อว่าสอนทำให้เพื่อนมองเห็นตัวคุณในเกม Minecraft มองเห็น skin ตัวคุณในเกม Minecraft อะลองไปหาดูก่อนนะ เพราะว่าถ้าคุณไปไปไปหาแล้วทำทำตามเหมือนที่ผมบอกคือเอาภาพ skin นะไป import เข้ามาใน Minecraft นะมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ไปดูคลิปอ่าสอนนะสอนอ่าทำให้เพื่อนเห็น skin คุณในเกม Minecraft นะเวลาเรากด import เหมือนตอนที่ผมสอนแบบในคลิปที่แล้วอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเข้ามาตรงคำว่า import อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะมันจะมีหลายๆตัวมารอเราอย่างนี้เลยให้เราเลือกได้จะตัวนี้ตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ครับ ซึ่งเวลาเรามีอย่างเงี้ย มันจะทำให้การใส่ skin ในแอปนี้ง่ายขึ้นนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าไปทำจริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ว่า ทำดีกว่านะทำมันให้เราเลือก skin ง่ายกว่าโอเค อย่างที่สามง่ายๆคือต้องเตรียม skin ไว้ก่อนนะ แล้วก็ถ้า import skin เข้ามาใน Minecraft ให้เพื่อนเห็นได้ก็จะยิ่งดีนะฮะ อ้าวทำไม skin hacker มานะผมขอเปลี่ยนเป็น skin entity ก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ อืมได้ละ โอเค เดี๋ยวเราจะกดออกจาก Minecraft ไปนะครับ แล้วก็ไปเข้า es file explorer นะครับ เลื่อนออกทั้งหมด ก็เข้าไปที่ es file explorer เลยนะครับ ตรงนี้ เข้าไปเลยปุ๊บ ก็ es file explorer ก็มีลิงก์โหลดใต้คลิปก็ไปโหลดกันเอานะฮะ กดตกลงครับ อนุญาต เริ่มกันเลยครับ <sighs> นี่อะไรเนี่ย โอเค แล้วก็ โอ้โห พื้นที่ พื้นที่น้อย <laughs> โอเค แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ตรง storage อะไรสักอย่างครับฝั่งนี้นะ ถ้าเกิดคุณมี เอส ดี card ใส่ในเครื่อง มันก็จะขึ้นตรงนี้ด้วยแต่เอาตรง storage ตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ เอส ดี card นะ storage ตรงนี้ ปึ๊บ กดเข้าไป นะครับ เอาอีกทีนึงนะ กดตรง storage ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นให้คุณหาคำว่าเกมนะครับ นี่คำว่าเกมตรงนี้ ของบางคนตรงคำว่าเกมจะมีไอคอนรูป Minecraft นะแต่ของผมไม่มีนะ บางครั้งมันก็มี บางครั้งมันก็ไม่มีนะเออเอาง่ายหาคำว่าเกมนะครับ G A M E S อย่างนี้นะครับ หาปึ๊บ กดเข้าไป นี่จะมีรูป Minecraft นะครับ แล้วก็กด com com mojang นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็หา อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง skin กันก่อนนะครับ skin เนี่ย ถ้าเราเอา import เข้ามาใน Minecraft เหมือนคลิปที่ผมสอน อ่าทำให้เพื่อนเห็น skin ตัวเราใช่ไหม skin มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ skin pack นะครับ ตรงนี้ กดตัว skin pack นะปุ๊บ นี่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ skin entity skin สี่สี่ skin hacker skin โอ้โห เนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะเห็นปะ อ่า ซึ่งมันทำให้เราเลือก skin ได้ง่ายขึ้นนะ แต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้ import เข้ามาเหมือนที่ผมทำตอนให้เพื่อนเห็น skin ตัวเราใช่ไหม skin ก็จะจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้เห็นปะ M I N E C I F T F T P E ตรงนี้แหละเออ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีนะ เป็น skin ที่คุณ import ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะเจอน้อยนะ ผมแนะนำว่าให้คุณทำเหมือนที่ผมบอกให้เสร็จก่อนนะฮะ แล้วก็มัน skin ก็อยู่ตรง skin pack ตรงนี้ อ่ะ โอเค พอเราดูแล้วว่าเราหา skin เจอแล้วนะ ให้คุณไปตรง Resource Pack นะครับ นี่ เนี่ยนะ resource pack ตรงนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็หาคำว่า custom head อ่านี่นี่นี่อยู่นี่ นี่ custom head นะครับ ถ้าเกิดกดเข้ามาแล้วเจอหน้าปกแบบนี้ก็คือใช่เลยนะนี่ตรงนี้ custom head นี่นะ addon เราที่เราโหลดมาเมื่อกี้ อ่ะโอเคพอเราได้เราเจอแล้วว่าโอเคเรามี skin เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มี addon เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราก็ ให้เอา skin มานะครับ ซึ่ง skin ผมอยู่ที่ skin pack ตรงนี้นะครับปึ๊บ ก็หาเลยเอา skin อะไร skin hacker ไหมเออ skin hacker ก็ได้ วิธีการเอา skin มานะทำยังไงนะครับ วิธีการเอา skin มาก็ง่ายๆนะครับ กดค้างไปที่รูปภาพเลยนะครับ รูปรูปรูป skin นะอย่างนี้ กดค้างนะครับ แล้วกด คัดลอกครับ ปึ๊บ ซึ่งเวลาเรากดคัดลอกเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะ skin ก็ยังอยู่ที่เดิมนะเห็นปะ เออ skin ก็ไม่ได้หายไปไหนเห็นไหมอ่าพอกดย้อนนะครับย้อนแล้วก็ไปตรง resource pack นะครับตรงนี้ ก็ addon นี้สามารถใส่อ่าหัวซอมแบบสามารถแต่งเติมหัว zombie ได้แค่อันเดียวนะ กดตรง custom head นะครับชื่อ addon กดตรง texture มั้ง แล้วก็ entity นะฮะ อันนี้มันจะเป็น skin เก่านะที่ที่เขามีมาให้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่เอามาเอาเอาภาพมามาใส่นะครับ แบบนี้กดวางเลยนะฮะ ปุ๊บอย่างนี้ มันก็จะมีแค่ skin อันนี้อันเดียว ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยดีนะฮะ โอเคดังนั้นก็ลบ skin อันนี้ออกไปนะครับ ซึ่ง addon นี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือมันสามารถใส่หัวเปลี่ยนหัวได้แค่หัวเดียวนะ สมมุติผมจะใช้เป็นหัวแฮกเกอร์ก็ได้หัวแฮกเกอร์หัวเดียว เป็นหัว entity ก็ได้หัว entity อย่างเดียวนี่แล้วแต่เรานะฮะ ซึ่งผมเลือกเป็นหัวแฮกเกอร์อย่างเดียวเลยนะฮะ โอเคกดค้างไปนะครับอย่างนี้ แล้วกด เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อเหมือนตัวเมื่อกี้คือไอตัวเมื่อกี้เมื่อกี้มันชื่อ S T E V E นะครับให้เปลี่ยนเป็นชื่อ Steve นะ เพราะตัวเมื่อกี้เมื่อกี้มันชื่อ Steve ใช่ไหมแล้วก็เขียนไปแล้วกดตกลง S T E V E ถูกต้องนะครับ ก็จะเขียนนี้ S T E V E จุด P N G อย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะฮะ ลองกดทีนะครับ texture entity ถ้าเข้ามาเจอแบบนี้ก็คือโอเค ก็ สามารถออกแล้วเข้า Minecraft ได้เลยนะครับอ่ะโอเคเข้า Minecraft กันเลย นี่นะครับ เข้า Minecraft ไปเลยเสร็จแล้ว ก็หวังว่าจะไม่งงนะครับ มือใหม่ก็จะงงๆบ้าง แต่ว่าผมว่าก็พยายามสอนให้เข้าใจแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกม Minecraft ไปนะครับ โอเคแล้วเวลาเราเข้ามาใน Minecraft ก็มันจะไม่มีอะไรขึ้นมาด้านบนนะ เพราะว่ามันแบบเป็นการตัดแต่ง addon ของเราเอง แต่ addon มันไม่ได้เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวก็กด play แล้วใครจะตกใจว่าอ้าวทำไมไม่มีคำอะไรขึ้นเตือนด้านบนไม่เกี่ยวนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะ create world ใหม่แล้วกัน create new create new world สร้าง world ใหม่ไปเลยนะครับ รอโหลดแป๊บนึงนะ ชื่อ world ตั้งไปอะไรก็ได้ตามคุณหรือจะไม่ตั้งก็ได้นะครับ แต่ผมก็ตั้งไปแล้วกัน ตั้งว่าอะไรดี K I L L H H A L ตั้งมั่วๆไปเลย เออ ผมต้องชอบตั้งมั่วๆนะครับ แล้วก็ create เอ้ย เป็น creative นะครับโหมด creative ดีกว่า เพราะมันจะได้เห็นหัวง่ายๆหน่อย แล้วก็ปรับเป็น อ่า map โล่งนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับ experiment ตรงนี้นี่ เห็นไหม experiment ตรงเนี้ย เราต้องเปิดสี่อันเลยนะ ข้างล่างเนี้ย อ่า เปิดสี่อันเลยนะฮะ ปุ๊บ กด continue นี่เปิดสี่อันแล้วตรงนี้เปิดสี่อันเลยนะเมื่อก่อนมันปิดนะ มันปิดอย่างนี้ ปิดอย่างนี้ไหม continue แล้วก็เปิดสี่อันเลยครับถ้ามันเปิดอย่างนี้นะ เปิดอย่างนี้ก็โอเคแล้ว ก็ให้เราเลื่อนตรงนี้เห็นปะตรงนี้ผมเลื่อนอยู่เลื่อนข้างล่าง เราเจอคำว่า resource pack ตรงนี้ กด resource pack ไป แล้วก็กดตรงข้อ my pack นะตรงนี้ ตรงที่มันเป็นบวก my pack my pack อันที่มันมีเนี่ยเนี่ยปุ๊บ เราก็จะเห็น addon ของเรา H I เนี่ยตรงนี้ อ่า ตรงนี้เลย ก็กดไปปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงตัว A เมื่อกี้ มันก็จะเอา import addon เข้ามาสู่ Minecraft ของเรานะฮะ Minecraft ใน Power World เนี่ย Shower World เนี่ย อันนี้ก็ส่วนตรง Behavior Pack จะไม่มีนะ มันมีแค่ Resource Pack นะ ก็ใส่แค่อันเดียวนะครับ นี่อันนี้อันเดียวข้างบน แล้วก็ถ้ามันขึ้นเป็นจุดสีเขียวๆอย่างนี้ก็โอเค ก็กด create ไปได้เลยปุ๊บ โอเค ตามปกตินะ create ตามปกติเลย แค่ใส่ add-on แล้วก็กดเปิดอนุญาตอะไรนิดหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวโอเค เราไปดูกันในเกม Minecraft นะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็อยู่ในหน้า loading แล้วนะฮะ เข้านานเหมือนกันเนี่ย ถ้าผมไม่ตัดคลิปก็คงลากยาวอ่ะ อ่า โอเค เข้าแล้ว ก็กดไปตรงช่องเก็บของนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ไปตรงหัว zombie นะครับ นี่ตรงนี้ปุ๊บ นี่นะฮะ มาแล้ว หัวแฮกเกอร์นะครับ มาแล้วนะครับ ปกติมันไม่มีนะมันมีแค่นี้ นี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้มาไงนะฮะ อ่า มาแล้วนะครับ นี่หัวแฮกเกอร์ โอ้โห อย่างเท่เลยนะฮะ ก็เป็นหัวตามที่เราต้องการเลย ก็สกินนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเปลี่ยนหัวตัวละครให้กลายเป็นตัวแบบให้มันเป็นตามที่เราต้องการนะ นี่ได้แล้วนะ ผมก็ยกตัวอย่างเป็นหัวแฮกเกอร์แล้วกัน เพราะแบบมันดูเท่ ผมคิดว่ามันดูเท่ดี หัวเนตี้แบบมันเห็นบ่อยแล้ว เอาเป็นหัวแฮกเกอร์บ้างนะครับ โอเค ก็แต่คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้กันครับเจอคลิปหน้าครับ อ่า แล้วก็ addon นี้ถ้าจำไม่ผิดก็มันใส่ได้แค่หัวเดียวนะ ก็คือตัวอะไรตัวไหนก็คือตัวนั้นเลยนะ ห้ามใส่หลายอันนะ เดี๋ยวมัน bug อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ในคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย นี่นะมาจากเพื่อนนายอีก คนจะเรียกว่าสร้างบอสพีเทอร์ไหมนะ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย